สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนโนกี้ช่อง adisorn แฟมิลี่ค่ะ อรุณสวัสดิ์ในเช้านี้นะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงเช้าแล้วนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ช่วงเช้า ตื่นขึ้นมามานึ่งข้าวนะคะ ทั้งน้ำมูกไหลเนาะ ดูคลิปพี่ๆนะคะ สองแอดถึงกับเอ่อตกใจนิดนึงนะคะที่ เอ่อ ถอดแบบช็อปกาแฟตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะ ล่าสุดตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพี่อดิศรก่อนนะคะ สักครู่หนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะแอด
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เรา เอาของมาเตรียมไว้นะครับ วันนี้เราจะทำการเข้าแบบนะครับ เอฟ ซี ก็มีเครื่องดื่มนะครับ ให้กับ เหล่ายูทูบเบอร์เรานะครับ ที่จะมาช่วยงานเนาะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ นี่
ไป
เครื่องดื่ม
ซื้อเครื่องดื่มมาไว
ซื้อเครื่องดื่มมาไว้แบบ
้
อ่า คุณลุงที่พี่ๆทีมช่างใครมาช่วยก็มารับประทานด้วยกันนะครับ
ค่ะ ก็ซื้อเครื่องดื่มนะคะ ซื้อน้ำมา standby ไว้
ใช่ครับ
เนาะ ลุงพลแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ที่มาช่วย ตีแบบให้กับพวกเรา ซึ่ง เอ่ออันนี้ขั้นตอนนี้คือจะใช้เวลาไม่นานนะคะเพราะว่าวัดแป๊บเดียวนะคะ
ไม่นานนะ
วัดแป๊บเดียวแล้วก็ช่วยกันตีแบบ
น่าจะเป็นช่วงที่
นะคะ
เอ่อ กลับมาจากวัดเนาะ ไปจากไปทำ ไปทำบุญ กลับมา
อือฮึ
อันนี้เราก็จะเตรียมไว้นะ
เราต้องเอาไว้ร่มไหมอ่ะ หรือว่า
น่าจะอยู่มุมนี้แหละ
หรือว่าเรา
เพราะว่าฝั่งนี้เราจะตีแบบ ฉะนั้นเราไว้มุมนี้กับ
มัน มันจะไม่หายบ่
ไม่หาย
ไม่หายนะ
ครับผม
อือฮึ ตามนั้น
ก็ ประมาณนี้มีแค่นี้แหละนะครับ ก็ เอาเสื่อลงไว้ด้วยไหม เอาเสื่อนั่งเนาะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรเพราะว่าคุณลุงกับ อ่าพี่ๆเพิ่นเก็บแบบแล้วเนาะ ก็หลังจากที่เราไปเช่ามาเมื่อวานนะครับ กับพี่ชิดนะ
อือฮึ
เราเช่ามาสามวันนะ เอฟ ซี เช่าต่อเนื่องตั้งแต่ร้านกาแฟแล้วก็มาของเรานะครับ ก็ไม้แบบนะครับ เตรียมมาแล้วคุณลุงขนมาให้ เราแค่ วัดใหม่อีกรอบนึงนะครับ โดยใช้เสาตรงนี้เป็น เป็น เป็นหลัก แล้วก็จะใช้เสาตรงนี้เป็นหลัก
อือฮึ
ไปนู่นนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าห้าใช่ไหม หน้าห้ายาวยาว
ใช่กว้างห้ายาวเจ็ด
ยาวเจ็ดนะ ก็
อ่า
ตีไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ปรับ จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นเนิน ก็ทำการปรับ
แอดฮาน่ามาคุยด้านนี้หน่อย อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ลมก็ได้
อืม
นี่ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยเนาะว่าจะเอาเหมือนกับ อ่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าคือเดี๋ยวรอปรึกษาลุงพลแล้วก็พี่ชิดอีกทีนึงนะคะที่จะทำการเทฐานหรือว่าเทพื้นเนาะ
ครับ
จะใช้ความกว้างเท่าไหร่หรือยาวเท่าไหร่เช่นบ้านพี่เสือเนี่ยก็คือความกว้าง อ่าไม่แน่ใจเนาะบ้านเพื่อนก็คือลุงลุงให้ห้าเมตรด้านหน้าก็จริงแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยประมาณสามเมตร
อ่าของพี่เสือนี่เขาเขาทำเล็กกว่า
อ่า ค่ะ
แต่ว่าของอดิศรน่ะจะทำเหมือนพี่ๆที่ทำมา
แต่ว่า ค่ะ
ตั้งแต่บ้านลุงพันธุ์บ้านพ่อฟื้น บ้านพี่รอม จะใช้ ขนาดนั้น
อืม
ครับ จะใช้บ้านของพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ทำก่อนหน้านี้ ที่เราไปช่วยงานเป็นหลักนะครับ
อืม
ส่วนตัวบ้านจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับในอนาคตนะฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเรา นะก็ไปอัปเดตกันนะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะนุกก็ชมคลิปตอนที่ นั่งทานข้าวนะคะแล้วก็รีบซื้อเครื่องดื่มนะคะรีบมาเผื่อแบบว่า ต้องทำแต่เช้าอาจจะทำก่อนไปทำบุญนะคะที่โรงเรียนหรือว่า อาอาจจะทำหลังจากที่กลับมาในช่วงบ่ายซึ่งก็รอดูเนาะว่าลุงกับพี่ๆก็คือจะว่างตอนไหนแต่ก็ขอบคุณนะคะ พี่แอนกับลุงพันธ์นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ขนแบบมาให้เนาะพวกหนูก็คือคุยกันเกรงใจมากๆนะคะเพราะว่าเราทำเราทำเองก็ได้เนาะบางทีไม่อยากจะรบกวนพี่ๆนะคะกับอ่าแต่ว่าขอบคุณลุงพันธ์กับพี่แอนนะคะที่ช่วยขนแบบมาวางไว้ตรงนี้ให้นะคะนี่มีทั้งจอบมาหมดเลยนะคะ หลักปงหลักเต็กนะคะเนาะ อัปเดตล่าสุดนะคะนี่ เมื่อกี้นุกก็เห็นพี่พี่เสือนะคะเดินนะเดี๋ยวนุกให้ดูอีกมุมนี้นิดนึง ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเดินมาด้านนี้ด้วย พี่ดิสอน ลุงเดินมาด้านนี้ด้วย ลุงลุง
ลุงเหรอ
นู่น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  ลุงจะมาหรือเปล่า ดูแล้วนะครับมาแล้วไม่คิดว่าลุงจะมาเร็วขนาดนี้ นึกว่าลุงแบบว่าทานข้าวอยู่ที่ครัวนะคะเพราะว่าสองยัดก็คือรีบขับรถมานะคะรีบขับรถอากาศคือเย็นมากนะคะในช่วงเช้าของวันนี้ถึงแม้ว่าจะแปดโมงแล้วก็ตาม บรรยากาศดี ชึบชึบ ก็ฝาก ที พี Skin ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมเซรั่มซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคน ดี พี Coffee ดี พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก นะคะ อย่าลืมสนับสนุน สั่งในนามช่องอดิศรแฟมิลี่กันเยอะๆนะคะ เช้านี้ก็ Good Morning อรุณสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนนะคะ วันอังคารใช่ไหมแอดวันนี้
อ่าฮะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าวันไหน เอาวันนี้วันอังคารวันที่ สิบเจ็ดเนาะ
เจ็ด
วันนี้หวยออกใช่ไหม
ใช่
อ้าว เมื่อคืนนี้ป้าแตนใครได้ดูคลิปที่ป้าแตนจุดธูปบ้างเนาะ เป็นเลขสามตัว
สามสองแปด สามสองแปด
อืม
ครับผม ก็วันนี้ให้พ่อค้าเข้ามาขายเลขหน่อยเด้อนะ
อาสาธุ
หาซื้อลอตเตอรี่
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณนี้
เฮ้ยแอด ถ้า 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 ถ้าวันนี้เรา เราถูกหวยเราจะทำยังไงดี ถ้าสมมุติ สมมุติ
ไม่รู้
อ่ะ ไม่ ไม่เอา เอ่อ อืม อ่ะ อืม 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 <laughs>
ถ้า ถ้าถูกก็ ก็คงจะมี นั่นแหละนะ
อ่ะ ไว้ในใจไว้ในใจอ่า
เอาไว้ในใจก่อนนะฮะ
เนาะ
ไม่มี
เดี๋ยวแอบส่องดูลุงก่อนลุงมาไหม อุ้ย ลุงเดินมาจริงๆด้วยทุกคน แล้วเราสิมาฮอตผีบ่ ดูนะคะ ลุงตรวจตานะคะ เพราะว่าพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ อ่า ก็คืออาจจะกำลังทานข้าวนะคะ หรือว่ากำลังนอน นอนพักกันอยู่เนาะ เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ตอนนี้คือลุงก็มองซ้ายมองขวานะคะ พยายามเดินสำรวจบ้านยูทูบเบอร์แต่ละช่อง เอ้ย แต่ละหลังนะคะ ว่า เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าลุงเนี่ย อ่า มีโครงการที่จะพาพวกเราทำเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งลุงพลป้าแตนนะคะ ทั้งงานส่วนกลางด้วยนะคะ แล้วก็บ้านพักส่วนตัวของยูทูบเบอร์นะคะ อุ้ยลุงมาแล้ว ลุงมาแล้วเพื่อน ลุงมาจริงๆ
ถ้าถ้าเราได้บ้านนกดาวมาลงเป็นหลังก็ดีนะ
<laughs> หือ
ถ้าเราได้บ้านนกดาวมาลงเป็นหลังก็ดี
อือฮึ
ถ้าเป็นบ้านสำเร็จมา
ลุงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยเซลถุงทองก่อนแหละ ถุงทอง ถุงทอง ถุงทองนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย